สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการ ณพ เสกรัก เพราะความรักคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล สำหรับในวันนี้จะนำเสนอหนังสือเสียงชื่อว่า Between Death and Life โดย โดโรเลส แคนนอน ชื่อหนังสือเป็นภาษาไทยก็คือ บทสนทนากับจิตวิญญาณ ระหว่างความตายและชีวิต เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มฟังกันเลย โดยเราจะแบ่งเป็นข้อข้อ ข้อ 1 หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร โดโรเลส แคนนอน เป็นนักสะกดจิตอดีตชาติเพื่อการบำบัด ซึ่งสามารถพูดคุยกับจิตวิญญาณผ่านกระบวนการทรานส์ ซึ่งก็คือการนอนลงอย่างผ่อนคลาย หลับตา ฟังเสียงเพลงเบาๆ แล้วค่อยๆตามเสียง ซึ่งเป็นคำแนะนำไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เป็นการพูดคุยและตอบคำถามกัน ผู้บำบัดที่ได้รับการฝึกฝน จะสามารถนำผู้ที่เข้ารับการบำบัดถอยหลังกลับไปในอดีต เพื่อแก้ไขปมบางอย่างที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก บางคนสามารถย้อนกลับไปอดีตชาติ เพื่อช่วยแก้ปมบางอย่างที่ติดมาจากชาติอื่นๆได้เช่นเดียวกัน กรณีของโดโรเลส แคนนอน สามารถนำผู้เข้ารับการบำบัดกลับไปสู่ชีวิตหลังความตาย ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่มีชีวิต เป็นช่วงที่จิตวิญญาณยังอยู่ในโลกอีกฟากหนึ่ง และรอคอยการกลับมาเกิดในชาติต่อไปนั่นเอง แล้วเธอก็สอบถามว่า สรุปแล้ว ความตายคืออะไรกันแน่ ข้อ 2 ประสบการณ์ของโดโรเลส เธอเริ่มทำงานนี้ตั้งแต่ปี 1979 และได้นำพาผู้คนหลายพันคนผ่านประสบการณ์การตายในหลายรูปแบบ ทั้งอุบัติเหตุ ถูกยิง เผา แขวนคอ ตัดหัว จมน้ำ กระทั่งโดนระเบิดนิวเคลียร์ การเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย การเสียชีวิตในวัยชราอย่างสงบบนเตียง สิ่งที่เธอพบก็คือ แม้สาเหตุการตายจะต่างกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับคล้ายๆกันแทบทุกครั้ง เธอจึงสรุปได้ว่า ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะกลัวความตาย เพราะจิตใต้สำนึกรู้ดีอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะตัวคุณเองได้ผ่านมันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งเธอศึกษาลึกลงไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบกับความน่ายินดีทั้งโลกนี้และโลกอีกฝั่งว่าเต็มไปด้วยความอัศจรรย์อย่างที่สุด ข้อ 3 เมื่อคุณตายจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มาพร้อมกับความตายคือปัญญา แม้ทรัพย์สินหรือร่างกายจะนำไปไม่ได้ แต่ภูมิปัญญาและความรู้ต่างๆ สามารถนำส่งต่อได้ ตอนอยู่ในร่างกายมนุษย์นั้น เราถูกห้อมล้อมไปด้วยเงื่อนไขต่างๆ จนถูกปิดกั้น และเต็มไปด้วยข้อจำกัดมากมาย เมื่อออกจากร่าง ภูมิปัญญาจะเพิ่มพูนอย่างมาก เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เป็นอิสระ เบาสบาย เบิกบาน ความรู้สึกดีมากๆ จนสามารถทำความเข้าใจกับเรื่องต่างๆ อย่างกระจ่างชัดที่สุด ข้อ 4 ตายแล้วไปไหน แต่ละดวงจิตวิญญาณที่โดโรเลสมีโอกาสพูดคุยจะไปในที่ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับระดับของจิตวิญญาณดวงนั้น เพราะโลกวิญญาณก็มีระดับของภพภูมิเช่นเดียวกัน เวลาที่ใครเสียชีวิตจะมีช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านหรือ transition สำหรับการปรับตัว เมื่อพร้อมแล้วเขาจะมีอิสรภาพที่จะเคลื่อนย้ายระหว่างภพที่สามารถเข้าถึงได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นกับระดับจิตที่บอกไว้ คุณจะได้เรียนรู้ในภพชาติที่จบไป ศึกษา วิเคราะห์ บทเรียนต่างๆ รวมทั้งกรรมที่ต้องชดใช้ เพื่อเตรียมพร้อมและรอคอยการกลับมาเกิดอีกครั้งหากคุณต้องการ บางครั้งต้องใช้เวลารอคอยที่จะพบเจอคนที่เหมาะสมกับประสบการณ์ทางวิญญาณที่จะเรียนรู้ ทุกอย่างต้องมีการจัดเตรียมวางแผนอย่างละเอียด ซับซ้อนเนื่องจากจำนวนของร่างกายหรือพาหนะนั้นมีอยู่อย่างจำกัด ส่วนใหญ่ผู้ที่คุณมาเกิดด้วยจะมีความสัมพันธ์กันมาก่อน อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนที่คุณเคยเกลียด เพื่อให้จิตวิญญาณได้สะสางกรรมเก่าร่วมกัน ข้อ 5 ทำไมเราต้องกลับมาเกิดอีกเรื่อยๆ นั่นเพราะจิตวิญญาณต้องการเรียนรู้ทุกอย่าง ความรัก ความเกลียด ความสุข ความทุกข์ ความอดทน ความกลัว ความเป็นอิสระ ความพ่ายแพ้ ความรู้สึกมีชัยชนะ และอื่นๆอีกมากมาย จิตวิญญาณปรารถนาการทำวัฏจักรให้สมบูรณ์ จึงจำเป็นต้องข้ามพ้นบททดสอบที่ตัวเองได้เลือกขึ้นมา เพื่อที่จะเข้าใจ เข้าถึง และก้าวข้ามบทเรียนต่างๆไปเรื่อยๆ เหมือนการสอบเลื่อนชั้น เมื่อคุณสอบผ่านแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเรียนบทเดิมซ้ำอีก แต่คุณอาจจะมีบททดสอบใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ในภพชาติอื่นๆรอคุณอยู่เช่นเดียวกัน ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอดทนใช้ชีวิตต่อไป ไม่หนีหรือละทิ้งร่างกายด้วยการจงใจฆ่าตัวตาย จนกว่าการเรียนรู้ในภพชาตินั้นจะจบลง หากคุณปลิดชีพตัวเอง นั่นเท่ากับเป็นการหนีโดยการทำลายพาหนะหรือร่างกายที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง การฆ่าตัวตายไม่ได้รับการยอมรับ และบทเรียนคราวหน้าอาจจะยากลำบากกว่าเดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือประสบการณ์ที่คุณจำเป็นต้องผ่านมันไปให้ได้ ข้อ 6 บันทึกแห่งชีวิตที่ผ่านมา คือประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาของคุณ รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับคุณจะถูกบันทึกอย่างอัตโนมัติ เป็นเสมือนหนังสือหรือไฟล์คอมพิวเตอร์ที่จิตวิญญาณระดับที่มีความเหมาะสม มีสิทธิ์ที่จะเข้าชม หรือเรียนรู้ชีวิตที่ผ่านมาของคุณได้ บันทึกนี้คล้ายๆบันทึกแห่งกรรม สิ่งที่คุณเองต้องกลับมาสะสางในภพชาติต่อไป ข้อ 7 สถานที่ในโลกวิญญาณบางส่วน วิหารแห่งการรักษา หรือ Temple of Healing เป็นสถานที่ที่ช่วยให้จิตวิญญาณที่เคยประสบเหตุการณ์อันเจ็บปวด หรือมีพลังงานด้านลบที่ติดมาด้วย ได้ถูกชำระ ฟื้นฟู เพื่อให้เกิดความสดชื่นและสงบ ที่นี่มีจิตวิญญาณที่มีพลังแห่งการรักษา สถานที่ต่อไปคือห้องลายประดับ เป็นห้องที่มีเส้นแสงประดับไว้เต็มห้อง เส้นเหล่านี้คือชีวิตของแต่ละคน โดยมีแสงและสีที่แตกต่างกันไป จิตวิญญาณระดับสูงเท่านั้นถึงจะเข้าใจเส้นแสงเหล่านี้ได้ เป็นบันทึกแห่งกรรมอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนจิตวิญญาณที่ระดับต่ำกว่า จะใช้การอ่านบันทึกในรูปแบบของหนังสือได้ สถานที่ต่อไปคือห้องสมุด มีหนังสือและคู่มือทุกประเภทอยู่บนชั้น แต่หนังสือที่นี่ไม่ได้มีไว้อ่านเพียงอย่างเดียว จิตวิญญาณสามารถเขียนความรู้เพิ่มเติมลงไปในหนังสือได้ ทุกสถานที่ในโลกวิญญาณมีผู้ดูแลอยู่ทั้งหมด และพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและอำนวยความสะดวกมากกว่าจะบังคับหรือเข้มงวด ข้อ 8 ภพภูมิในโลกวิญญาณ ภพภูมิในโลกวิญญาณนั้นมีอยู่ 3 ระดับ ได้แก่ ระดับล่าง เป็นภพภูมิที่เลวร้ายที่สุด จิตวิญญาณระดับล่างเหล่านี้คือผู้ที่ยังยึดติดกับโลก แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้อยู่ในร่างกายของมนุษย์ พวกเขาอยู่บนโลกและวนเวียนอยู่กับสถานที่ที่เกิดเหตุร้ายแรงบ่อยๆ เช่น สถานที่ค้าบริการทางเพศ สถานบันเทิงต่างๆ หรือสถานที่ที่มีการกระทำการทารุณกรรม พวกเขาชอบเสพและมุงดูเหตุร้ายที่เกิดขึ้น ที่คนบนโลกกระทำต่อกัน เช่น ความรุนแรง การฆ่าอย่างทารุณ การข่มขืน เพราะพวกเขาเองก็เคยทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน คำที่ใกล้เคียงกับภพภูมิระดับล่างมากที่สุดคือ นรก เพราะจิตวิญญาณในภพภูมินี้ไม่อาจเปิดรับรู้สิ่งดีๆทั้งหลายได้เลย จนเมื่อถึงเวลาที่เขาจะตื่นขึ้น เขาจะเบื่อหน่ายเองจนตัดสินใจว่าไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป เมื่อนั้นเขาจะได้พบกับผู้นำทางเพื่อนำตัวไปชำระล้าง และส่งตัวไปอยู่ดาวดวงอื่น การอธิษฐานโดยเฉพาะคนในครอบครัวที่ส่งความปรารถนาดีไปให้กับวิญญาณระดับต่ำนั้น หากทำบ่อยๆ พวกเขาก็จะตื่นง่ายขึ้นกว่าเดิม ยังมีนรกอีกแบบที่ถูกสร้างขึ้นในโลกหลังความตาย นั่นเพราะในชาติที่เพิ่งจบไป หากมีใครทำบางอย่าง เช่น ฆ่าคนตาย ทำร้ายคนเป็นจำนวนมาก เมื่อนั้นเขาจะเกิดความรู้สึกผิด หวาดกลัว และคาดหมายว่าตัวเองจะต้องตกนรกแน่ๆ และเขาก็จะได้ไปอยู่ในนรกที่เขาสร้างขึ้นมาเอง จนกว่าจะตื่นรู้และกลับออกมา ซึ่งไม่มีระยะเวลาที่มันแน่นอน ระดับกลาง ภพภูมินี้มีจิตวิญญาณอยู่มากที่สุด จิตวิญญาณระดับกลางชอบที่จะสร้างสถานการณ์ความสุขให้ตนเองและครอบครัวที่ได้ข้ามมาแล้ว พวกเขาสามารถเนรมิตวัตถุคล้ายๆกับสิ่งที่มีอยู่บนโลก เช่น บ้านพักตากอากาศริมน้ำ เรือ รถ หรือเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆก็ได้ ตามแต่เขาจะจินตนาการ ไม่มีข้อจำกัดใดๆในการสร้างสรรค์ แม้ภพภูมินี้จะเป็นการยึดติด ก็ไม่ได้หมายความว่าภพภูมินี้จะบอกได้ว่าดีหรือไม่ดี พวกเขาแค่อยากใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนๆ จิตวิญญาณระดับกลางมักอยู่รวมกลุ่มกัน พวกเขาชอบความคุ้นเคย พวกเขาพอใจที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ มีความสุขไปเรื่อยๆ เพื่อรอเวลาเรียกกลับมาเกิดก็เท่านั้น ระดับบน ภพภูมิระดับบนคือ ที่ที่คุณควรมา ที่แห่งนี้มีทิวทัศน์ที่งดงามมาก มีสวนดอกไม้และต้นแบบของภูเขา ทะเล ทะเลสาบ น้ำตก มีธรรมชาติทุกอย่างที่บนโลกมี แต่จะไม่มีวันที่จะเหี่ยวเฉาหรือตายลง ทั้งยังมีเมืองที่ประดับด้วยอัญมณี มีห้องวิหารแห่งปัญญา มีห้องสมุด เพื่อช่วยให้จิตวิญญาณระดับสูงได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้น ซึ่งใกล้เคียงกับคำว่าสวงสวรรค์ แต่พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับคำใดๆ เพราะการยึดคือธรรมชาติของจิตวิญญาณระดับล่างและระดับกลางเท่านั้น เมื่อวิญญาณจากภพภูมิระดับสูงเลือกที่จะกลับไปเกิด พวกเขาจะได้รับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่าภพภูมิอื่นๆ ข้อ 9 จิตวิญญาณของสัตว์ จิตวิญญาณของสัตว์นี้ตามธรรมชาติมักจะมีจิตวิญญาณแบบกลุ่ม เป็นฝูง หรือเป็นเพียงแค่พลังแห่งชีวิต และตอบสนองทุกสิ่งตามสัญชาตญาณ ไม่ใช้ความรู้ สัตว์จึงมีนิสัยต่างจากมนุษย์ แต่สัตว์ที่ถูกมนุษย์เลี้ยงนั้นต่างออกไป พวกมันสามารถเติบโตได้ การเติบโตนั้นเกิดขึ้นเพราะได้รับความรัก การที่มนุษย์ให้ความรักแก่มัน คือการให้พลังงาน ทำให้สัตว์สามารถสร้างตัวตนแยกออกจากกลุ่มได้ ที่สุดแล้ว จิตวิญญาณของสัตว์ที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จะสามารถกลายเป็นมนุษย์ ในทางกลับกัน แทบจะไม่มีอีกแล้วที่มนุษย์จะถอยหลังไปเป็นสัตว์ เว้นแต่ว่าคุณจะเหี้ยมโหดอย่างมาก หรือหากคุณทำตัวแบบสัตว์ ตัวคุณเองก็ต้องการที่จะเป็นสัตว์นั่นแหละ อย่างไรก็ตาม หากมีจิตวิญญาณที่ตกต่ำขนาดนั้น พวกเขาจะอยู่ในโลกวิญญาณและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนสามารถกลับไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ดังเดิม ข้อ 10 ผี วิญญาณหลอน หมายถึงข้าวของหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เคลื่อนที่เองได้ ไฟเปิดปิด เครื่องใช้ไฟฟ้าเปิดขึ้นเองได้ ต่อหน้าต่อตาหรือแม้จะไม่เห็นต่อหน้าต่อตาก็ตาม คำอธิบายเรื่องนี้ก็คือ จิตวิญญาณนั้นสามารถทำให้สิ่งของเคลื่อนย้ายได้จริง แต่พวกเขาต้องมีสมาธิที่สูงมาก หรือมีอารมณ์ที่รุนแรงมาก เช่น ความโกรธ ความแค้น ความริษยา หรือเป็นแค่การเล่นสนุก หรือแกล้งกันเฉยๆ หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือบางอย่างอยู่ก็ได้ ส่วนผีนั้นบางทีก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง โดยผู้ที่มองเห็นนั้นอาจกำลังเห็นภาพสะท้อนของอดีตชาติตัวเอง หรือเป็นการรับรู้ถึงภพชาติอื่นๆในอีกด้านหนึ่ง ผีก็คือจิตวิญญาณจริงๆ ที่ติดอยู่ในห้วงของเวลา พวกเขาคือตัวตนที่ติดอยู่ในโลก ติดอยู่ในสิ่งที่ตัวเองทำและหาทางออกไม่ได้ เพราะพลังงานของเขามุ่งไปในทิศทางเดียว จึงไม่อาจรับรู้อะไรที่อยู่รอบตัวเองได้ พวกเขาจึงทำในสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆวนลูปต่อไปเรื่อยๆ เสมือนวงจรที่ไม่จบไม่สิ้น มนุษย์สามารถช่วยเหลือผีได้ แม้จะเป็นจิตวิญญาณ แต่ถ้าติดอยู่ในโลกของวัตถุ พวกเขาจึงไม่อาจรับรู้ถึงจิตวิญญาณอื่นๆ ที่พยายามช่วยเหลือช่วยนำทางให้ไปสู่ความเป็นจริง หรือข้ามไปสู่อีกฟากหนึ่ง การถูกเข้าสิง สิ่งที่เข้าสิงมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าปีศาจ ซึ่งอยู่ในระดับต่ำชั้นกว่าจิตวิญญาณ คนที่ปล่อยให้ปีศาจสิงได้ คือคนที่ปล่อยให้กรรมทำงานไม่สมดุลอย่างหนัก ทำให้เกิดช่องว่างจนพลังงานอื่นสามารถแทรกแซงได้ พวกมันไม่ใช่จิตวิญญาณของผู้ที่ตายแล้วเข้าไปสิง หากแต่เป็นวิญญาณธาตุที่มีอยู่ในโลก และเป็นส่วนหนึ่งของโลกตลอดเวลาอยู่แล้ว พวกมันไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ ที่มันเข้าไปเพียงเพราะเกิดช่องว่าง หรืออีกนัยหนึ่ง พวกมันถูกดึงดูดเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจจากความไม่สมดุลของบุคคลนั้นเอง วิธีแก้ไขเพื่อไม่ให้คุณประสบกับวิญญาณข้างต้นนั้น ขอบอกคร่าวๆตามหนังสือดังนี้ ข้อ 1 ฝึกทำสมาธิเพื่อให้ร่างกายเกิดความสมดุล ข้อ 2 ฝึกจินตภาพให้คุณจินตนาการว่าคุณอยู่ในพีระมิดสีขาวล้วน ซึ่งมีประกายที่สว่างสดใส อาจครอบคลุมทั้งตึกหรือบ้านที่คุณอยู่ก็ได้ ให้ใส่พลังงานสีขาวเข้าไป เพื่อกันไม่ให้พลังงานที่ไม่สร้างสรรค์จากภายนอกเข้ามา และให้เปลี่ยนพลังงานที่ไม่สร้างสรรค์ภายใน หรืออาการเจ็บปวดใดๆก็ตาม ให้กลายเป็นพลังงานที่สร้างสรรค์ 3. ใช้คำพูดว่าในนามของพระเจ้าหรือในนามของพระเยซู ช่วยส่งพวกปีศาจให้ออกไปเสีย ข้อ 11 การประทับความทรงจำ วิญญาณสามารถก๊อปปี้ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของดวงอื่นๆ โดยตัวเองไม่ต้องไปเล่นเอง เจ็บเอง ดังนั้นในตัวมนุษย์คนหนึ่งจึงสามารถเปลี่ยนวิญญาณได้ เหมือนการออกจากพาหนะแล้วจิตวิญญาณดวงอื่นก็มารับช่วงต่อ โดยมีความทรงจำแบบเดิม มีเพียงอุปนิสัยบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป เหมือนเป็นคนใหม่ที่มีความทรงจำเดิมและการโอนถ่ายประสบการณ์นี้ทำได้ง่าย เพียงแค่ช่วงนอนหลับเท่านั้น แต่คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะการเปลี่ยนวิญญาณได้ต้องผ่านการยินยอมของทั้งสองฝ่าย และคณะกรรมการกลางต้องยินยอมด้วย ข้อ 12 เราออกจากร่างกันเป็นปกติอยู่แล้ว มนุษย์ออกจากร่างกายทุกคืน การนอนหลับคือการที่ร่างกายหรือพาหนะเนี่ยต้องการที่จะพักผ่อน ในขณะที่จิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องพักแต่อย่างใด เวลาที่ออกจากร่าง มนุษย์จะมีสายสีเงินที่เชื่อมต่อแบบตัดไม่ขาด ทำให้ตอนหลับเราเดินทางไปนู่นไปนี่ ไปในโลกวิญญาณมั่ง ไปดูดาวดวงอื่นมั่ง ภพอื่นบ้างกันอยู่แล้วเป็นปกติ จิตวิญญาณที่อยู่อีกฟากก็จะมองเห็นสายสีเงินของเราด้วย แต่พวกเขาและผู้ดูแลก็ต้อนรับเราอย่างดี มันเหมือนการกลับมาเยี่ยมบ้านอะไรแบบนั้น มนุษย์จะมีความฝันที่จำไม่ค่อยได้ นั่นแหละเป็นร่องรอยของการเดินทางจากการถอดร่างของเรานั่นเอง และการทำสมาธิก็ช่วยให้เราสามารถถอดจิตถอดร่างได้เช่นเดียวกัน ก็จบไปแล้วสำหรับหนังสือชื่อ Between Death and Life ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกด้านหนึ่งของนักสะกดจิตบำบัด ซึ่งถ้าเทียบเคียงกับศาสนาพุทธแล้ว ก็แทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะในโลกของวิญญาณเป็นโลกของความเป็นสากลนั่นเอง โดโรเลส แคนนอน สะกดจิตแต่ละคน แล้วนำพาแต่ละคนย้อนอดีตชาติไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ บางคนย้อนไปถึง 3 ชาติก็มี บางคนก็ไปอยู่ในโลกของดาวดวงอื่นก็มี เอาไว้ถ้ามีโอกาสเราจะนำเรื่องราวของโดโรเลส แคนนอน และตัวอย่างในการสะกดจิตย้อนระลึกชาติ ถือว่าเป็นข้อมูลในการศึกษาทางหนึ่ง และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะชอบเนื้อหาลักษณะนี้ ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe ช่องรายการนพเสกรักไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้จัดทำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มานำเสนอแต่ทุกท่านต่อไป สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ